สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาทำคลิปแนะนำนะคะ วิธีการเลือกที่ปิดผมบางนะคะ ของร้าน VERYWIGS นะคะสำหรับใครที่แบบว่ามีข้อแบบว่าสงสัยว่าเราจะเลือกยังไงให้ปกปิดกับ ศีรษะเราให้เข้ากับเรามากที่สุดนะคะ ปิดผมบางได้หรือว่าจะปิดงอกปิดแบบว่าความบางอะไรทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาแนะนำนะคะ วิธีการเลือกนะคะ จะมีอยู่2ข้อนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือขนาดนะคะ ขนาดของตัวพื้นงานนะคะ ตรงนี้นะคะจะนับเป็นขนาดลึก ส่วนตรงนี้จะเป็นขนาดกว้างนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นศีรษะของคนนะคะ ก็ลึกจะเป็นแนวนี้นะคะ ส่วนกว้างจะเป็นแนวนี้ อันนี้ลึกกว้าง อันนี้ก็ลึกแล้วก็กว้างนะคะ ในทุกคลิปที่แม่ค้าทำรีวิวนะคะ ในวิดีโอของแม่ค้าจะบอกขนาดด้วยทุกครั้งนะคะ ทุกคลิปแล้วทุกคลิปแม่ค้าจะวัดขนาดเป็นนิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าเหมาะกับชิ้นงานไหนของแม่ค้านะคะ ก็วัดของตัวเองก็ได้นะว่าเรามีปัญหาแบบว่าเราอยากจะได้ประมาณเท่านี้นะคะ เท่านี้เราก็วัดใช้ สายวัดนะคะ วัดลงไปว่ากี่นิ้วนะคะ ส่วนความกว้างก็วัดว่ากี่นิ้ว แล้วก็มาปรึกษาแม่ค้าได้ว่ามีพื้นงานแบบนี้ไหมอะไรแบบนี้ไหมนะคะ ก็จะทำให้แบบว่าเวลาเราติดก็จะพอดีเหมาะสมนะคะ ส่วนอันดับที่2ก็จะเป็นความยาวนะคะ ความยาวก็จะ ใครที่ผมยาวนะคะ ก็แนะนำว่าให้เลือกผมยาวหน่อยเนาะ อาจจะไม่ได้ยาวเท่าผมของเราจริงๆ แต่ว่าก็ให้ใกล้เคียงมันก็จะทำให้เนียนที่สุดนะเวลาเราติด ส่วนใครที่ผมสั้นนะคะ ก็แนะนำให้เลือกเท่ากับผมเลย ซึ่งความยาวของเส้นผมนะคะ ก็ในคลิปวิดีโอแม่ค้าจะแปะความยาวไว้ให้ บอกความยาวไว้ให้ตลอด วิธีการวัดก็คือของแม่ค้าก็คือ แม่ค้าจะวัดจากกลางศีรษะของตัวที่ปิดผมบางนะคะ เวลาเรามาทาบอย่างนี้นะ กลางศีรษะนะคะ หรือว่ากลางศีรษะของเรานะ ถ้าดูง่ายๆ วัดลงมาจนถึงปลายนะคะ จะเป็นปลายสไลด์นะคะ แม่ค้าจะวัดเป็นนิ้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้ผมเรายาวเท่าไหร่นะ เราก็วัดผมเราจริงๆจากกลางศีรษะนะคะ ยาวจนไปถึงปลาย แล้วก็จะรู้ว่าผมเรายาวประมาณกี่นิ้ว เราก็เลือกให้ใกล้เคียงกับพื้นงานที่แม่ค้ามีตัวงานที่แม่ค้ามีนะคะ วันนี้แม่ค้าก็เลยเลือกตัวนี้มานะ เพราะว่าตัวนี้มาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ ผมของแม่ค้าเลยนะคะ แล้วก็แม่ค้ามีปัญหาบริเวณแสกนะ แสกแม่ค้าค่อนข้างที่จะบานนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะ แม่ค้าแสกลึกลงไปถึงตรงนี้ก็จะใช้ตัวนี้แม่ค้าไม่ได้มีปัญหาบริเวณกว้างแม่ค้าก็จะใช้ตัวที่ไม่ได้กว้างมาก นี่คือวิธีการเลือกของแม่ค้านะคะ ก็ติดลงไปได้เลยค่ะ วิธีการติดแม่ค้าก็จะบอกอยู่ในทุกคลิปนะคะ ก็จะง่ายๆติดลงไปแบบนี้ จากนั้นก็เซ็ตผมหวีผมหรือว่าจะไดจะหนีบผมอะไรก็แล้วแต่นะคะ หนีบได้นะคะ เป็นผมแท้ 100% นะ โอเค ถ้าใครนะคะที่เลือกได้เหมาะสมกับตัวเองมากๆ เวลาเราจะติดหรือทำอะไรแบบตอนเช้าอะไรเงี้ย ก็จะประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราก็จะเซตทรงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสวยได้ไม่เกิน1นาทีนะคะ หรือว่าภายใน1นาทีเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาหนีบให้ดูนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าแบบผมแท้ 100% นะ สามารถหนีบได้นะคะ โดยที่ไม่ละลายนะคะ หนีบเหมือนผมของเราจริงๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลุกขึ้นให้ดูนิดนึงนะว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับผมแม่ค้าเลยนะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะ ผมแม่ค้าก็จะเป็นแบบว่าค่อนข้างจะไปสไลด์ ของเขาก็ไปสไลด์คือกลืนกันมากหมดเลยนะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูหนังศีรษะด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อสินค้าได้กับ VERYWIGS และ VERYWIGS ก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ